นิดนึงแล้วกันแล้วก็น้ำพริกนะ ตักในจานเดียวกันเลย
อืม
อ๋อ อาจารย์กินอะไรอ่ะน้ำพริกเหรอ
อืม
น้ำพริกไก่คั่ว อาจารย์กินอะไรครับกินแต่ผักเหรอครับเนี่ย โอเคครับผมเช็คเอาท์จากที่พักแล้วนะเดี๋ยวผมไปกินบุฟเฟ่ อยู่ตรงนี้เองใกล้ๆเนี่ย
ฮะ
เราบอกใน TikTok เขาว่าเดี๋ยวเราจะมาถ่ายเขา
เอาอีกอะ
แต่ <laughs> แต่ไม่ได้แสดงตัวอะไร
อุ้ยอะโอเค
โอ้ยอะโอ้ยอะ มากินข้าวโหอาจารย์เก่งจับ คนชราเลยเหรอ โอเคถึงแล้วแค่นี้ใช่ไหมเออเนี่ยชื่อร้านเราโดนแกง ร้านเปิดแล้วจ้าน่ารัก ร้อยสามเก้ามี
เมื่อก่อนมันคือโซยามีใช่ไหม
โซยามีเคยมากินเหมือนยำอ่ะ
เออใช่
อ๋อ ดึง สวัสดีครับสวัสดี
ลูกค้านั่งก่อนได้เลยนะคะแล้วก็
ครับ สองคน นั่งโต๊ะใหญ่ไหมเพื่อน นั่งโต๊ะนี้ไหมโต๊ะใหญ่ไหม โอเค แกนั่งข้างในก็ได้จะนั่งข้างนอก ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ได้เลยค่ะลูกค้าน่าเสียดายมากๆเลยตะกี้อาหารเต็มค่ะลูกค้าต้องมาละลอก
จริง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวอาหารก็จะมาอีกเรื่อยๆได้เลยค่ะลูกค้า
โอเคได้ขออนุญาตนะครับ โอ้ อันนี้มาขนมหวานก่อนนะพอดีตรงนี้ไม่มีคน มีวุ้นด้วยนะครับ โอ้โหของกินเยอะมาก ร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับรับคนละครึ่งด้วย อันนี้ขนมหวานสลัดนะ แล้วก็ มีน้ำพริกด้วยนะ เอ็นดู เดี๋ยวเราจะไปโซนอาหารกันนะครับข้าวอยู่ตรงนี้นะขนมจีนนะครับ แล้วก็ขนมหวาน อาจารย์กินอะไรครับกินแต่ผักเหรอครับเนี่ย ใส่ใส่พืชนะครับเนี่ย
อืม
โอ้นี่อะไร
พวกสัตว์กินพืช
ใส่กินพืชนั่นอะไรหมูหวานเหรอเออเหมือนหมูหวาน
อืม มั้ง
มั้ง ครับเชิญครับขอโทษนะครับ โอเคมีแกงมีกะเพรานะ นี่อะไรอ่ะหมูยอ
อืม
โอ้โห โอเค เยอะอยู่นะเนี่ยกี่อย่างวะเนี่ยเป็นสิบอย่าง อันนี้มี ส้มตำด้วย เขามีน้ำ น้ำหวานนะครับมีสเลอร์บี้ด้วย แล้วก็มีพวกน้ำสมุนไพรเก๊กฮวยมีน้ำด่างด้วยเหรอ เอ็นดู น้ำเป๊ปซี่นะครับ อาจารย์กินอะไรอ่ะน้ำพริกเหรอ
อืม
น้ำพริกไก่คั่ว โอ้โหจัดจานสวยงาม น้ำพริกอะไรวะ คั่ว คั่วแห้ง อ่าผมยังไม่ได้ตักเลยนะเดี๋ยวจะเริ่มตักละ
จับฉ่าย
อ๋อจับฉ่าย ตักในจานเดียวกันเลย
อืม
อ๋อเฮ้ยไข่พะโล้เราชอบ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่กินผักอ่า เพื่อนเลแล้วนะครับ นิดนึงละกันก็น้ำพริกมัน โอเคอันนี้เดี๋ยวเพื่อนหาว่าไม่กินผักนะครับก็เลยตักมานิดนึง
เป็นแรปเตอร์กินเนื้อไปสิ
<laughs> อ๋อเป็นแรปเตอร์ใช่ไหม
เออ
อันกับข้าวเยอะเหมือนกันนะนะเห็นมีส้มตำด้วยแต่ตำไม่เป็น มีไข่พะโล้ด้วยอ่ะดีเนาะ อาหารรสแบบกลางๆเนาะ
อืม
เนาะเขาให้เรามาเติมน้ำน้ำปลาพริกอะไรกันเองมั้งเนาะ
ใช่แล้ว